เราอายมาเลิกเราอายมาเลิกเราอายมาเลิกเราวิ่ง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 อืม
เออมันขี่ปกติ
อืออืออือ
มันขี่แต่อ้าวสวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะแต่ว่าร้อน
ร้อนอืมไม่เจอนานเลย
ไอ้เบิ้งดู ไอ้เบิ้งดู
ลาบูบูไส้แตก
แพ้ไหมไส้แตกหมากัดแพ้ไหม
แพ้ แพ้ค่ะ
ของปลอมค่ะ
ของปลอมค่ะ
ของปลอมจะหมุนคอได้
อืม อืม
โอ้หมุนคอได้หมุนขาได้เลย
วันนี้เตะบอลนะคะ
วันนี้มาเตะค่ะ
อืมวันนี้เตะบอลนะคะ
อันนี้กี่บาทคะอ่ะ แพงจุดอ่ะ
ประมาณแปดร้อยกว่าบาทค่ะหนู
โอ้ทำไมของปลอมแพงจัง
ไม่รู้ค่ะ ไม่เจอหน้านานเป็นสาวเลยนะ
อ้าวหนู
หลานสาวน้อย ในกระเป๋าเลย
เป็นสาวตรงไหน
ทำไมไม่ใส่รองเท้าอะหนู
หน้าแดงมากเหมือนคนเมาเลย
ไหน
แต่ว่าไม่ได้เมานะคะมันร้อน
หนูตากแดดนานไง
บายบาย
บ๊ายบายค่ะเราอายมาเลิกเราอายมาเลิกเราอายมาเลิกเราวิ่ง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 อืม
เออมันขี่ปกติ
อืออืออือ
มันขี่แต่อ้าวสวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะแต่ว่าร้อน
ร้อนอืมไม่เจอนานเลย
ไอ้เบิ้งดู ไอ้เบิ้งดู
ลาบูบูไส้แตก
แพ้ไหมไส้แตกหมากัดแพ้ไหม
แพ้ แพ้ค่ะ
ของปลอมค่ะ
ของปลอมค่ะ
ของปลอมจะหมุนคอได้
อืม อืม
โอ้หมุนคอได้หมุนขาได้เลย
วันนี้เตะบอลนะคะ
วันนี้มาเตะค่ะ
อืมวันนี้เตะบอลนะคะ
อันนี้กี่บาทคะอ่ะ แพงจุดอ่ะ
ประมาณแปดร้อยกว่าบาทค่ะหนู
โอ้ทำไมของปลอมแพงจัง
ไม่รู้ค่ะ ไม่เจอหน้านานเป็นสาวเลยนะ
อ้าวหนู
หลานสาวน้อย
เป็นสาวตรงไหน
ในกระเป๋าเลย ทำไมไม่ใส่รองเท้าอะหนู
หน้าแดงมากเหมือนคนเมาเลย
ไหน
แต่ว่าไม่ได้เมานะคะมันร้อน
หนูตากแดดนานไง
บายบาย
บ๊ายบายค่ะเราอายมาเลิกเราอายมาเลิกเราอายมาเลิกเราวิ่ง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 อืม
เออมันขี่ปกติ
อืออืออือ
มันขี่แต่อ้าวสวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะแต่ว่าร้อน
ร้อนอืมไม่เจอนานเลย
ไอ้เบิ้งดู ไอ้เบิ้งดู
ลาบูบูไส้แตก
แพ้ไหมไส้แตกหมากัดแพ้ไหม
แพ้ แพ้ค่ะ
ของปลอมค่ะ
ของปลอมค่ะ
ของปลอมจะหมุนคอได้
อืม อืม
โอ้ หมุนคอได้หมุนขาได้เลย
วันนี้เตะบอลนะคะ
วันนี้มาเตะค่ะ
อืมวันนี้เตะบอลนะคะ
อันนี้กี่บาทคะอ่ะ แพงจุดอ่ะ
ประมาณแปดร้อยกว่าบาทค่ะหนู
โอ้ทำไมของปลอมแพงจัง
ไม่รู้ค่ะ ไม่เจอหน้านานเป็นสาวเลยนะ
อ้าวหนู
หลานสาวน้อย
เป็นสาวตรงไหน
ในกระเป๋าเลย ทำไมไม่ใส่รองเท้าอะหนู
หน้าแดงมากเหมือนคนเมาเลย
ไหน
แต่ว่าไม่ได้เมานะคะมันร้อน
หนูตากแดดนานไง
บายบาย
บ๊ายบายค่ะ